สวัสดีครับวันนี้ครูตี DIY จะพามาทำแบตเตอรี่ไว้เสียบเราเตอร์ใช้เวลาไฟมันดับครับเนี่ยดีกว่านั่งรอไฟมาเฉยๆครับเอาเสียบเล่นดีกว่าอาทำไงไปดูขั้นแรกครับนี่ต้องมีไอ้ตัวนี้เลยแบตเตอรี่ครับตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ของสว่านไฟฟ้าของผมครับมันมีเยอะก็เลยเอามาชาทำใช้ดีกว่าอ่าตัวนี้สายไฟครับเอามาต่อเข้ากับแบตเตอรี่แล้วก็หัวแจ็คที่เสียบรูของเราเตอร์นั่นเองครับตัวนี้เอาหัวแจ็คตัวนี้ครับมีสองรูปแบบด้วยกันผมซื้อมาตัวละห้าบาทเราเอาตัวผู้ครับมันมีทั้งตัวผู้และตัวเมียเอาตัวผู้มาครับปึ๊บต่อมาก็นำแบตเตอรี่นะครับมาเช็คดูว่ามันได้สิบสองโวลต์จริงไหมเพราะเราเตอร์ Wi-Fi มันต้องการไฟสิบสองโวลต์ครับอ่ะจิ้มเข้าไปนี่เห็นไหมครับเข็มไปที่สิบสองถือว่าใช้ได้ครับปึ๊บต่อมาก็นำสายไฟครับไปบัดกรีเข้ากับแบตเตอรี่ตัวนี้ถ้าใครไม่มีที่บัดกรีก็เอาปืนกาวยิงเข้าไปก็ได้เหมือนกันครับอ่ะสายไฟยาวเกินไปแล้วก็ตัดออกซะตัดให้มันเหลือขนาดพอเหมาะพอดีตามสมควรครับอ่าคว้านปลายของมันครับให้เหลือสายไฟตรงปลายเพื่อที่จะนำไปเสียบเข้ากับอะแดปเตอร์ของเราครับอ่าคว้านปลายทั้งสองสายปุ๊บนำไปเสียบเข้ากับอะแดปเตอร์สำหรับเสียบตูดของเราเตอร์นั่นเองครับอ่าขันน็อตให้แน่นครับเสียบเข้าไปบวกลบปุ๊บเสร็จแล้วก็จะได้มาในรูปแบบนี้นั่นเองครับนี่ปึ๊บอ่าได้ไปแล้วปุ๊บเราก็จะเอาไป test ดูครับว่าใช้ได้จริงไหมเนี่ยเสียบเข้าไปตรงตูดของเราเตอร์ครับปุ๊บเสียบไปปุ๊บอ่าเมื่อมีไฟขึ้นปุ๊บเราก็มาเลื่อนดู Wi-Fi ครับเนี่ยมี Wi-Fi ขึ้นมาแล้วครับเห็นไหมนี่เห็นไหมครับอ่าไปลองทำกันดูได้นะครับดีกว่ารอไฟมา